เทือกเขาที่สำคัญและก็เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำในจังหวัดตรัง ซึ่งรวมทุกสายไปรวมอยู่ที่แม่น้ำตรังนะครับ และทำการประมง ในวันนี้กรมประมงจึงได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ผู้นำชุมชนในตำบลท่าหนองเดหมู่ที่ 6 จำนวน 200,000 ตัว 2. สระน้ำนาโปหมู่ที่ 2 คลองห้วยนาง หมู่ที่ 3 จำนวน 50,000 ตัว 4. สระ 5. สระน้ำศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลท่างิ้ว หมู่ 50,000 ตัว และ 7 คือสระน้ำท่ามะปรางหมู่ที่ 5 จำนวนเลี้ยงตัวและวางไข่ เจริญเติบโตกลายเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลท่างิ้ว
และประชาชนชาวจังหวัดตรังที่อยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ บริเวณสระน้ำที่ทำการเทศบาลตำบลท่างิ้ว อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โดยเชิญชวนให้ข้าราชการปลายี่สกเทศ ปลากระแห รวมจำนวนทั้งสิ้น 500,000 ตัว สำหรับพิธีปล่อยและถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มพูนปริพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระเทวารพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด ขอจงสำฤทธิ์ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
ชื่อดังต่อไปนี้ค่ะได้รับมอบนะคะ ลำดับแรกค่ะสระน้ำหนองเลหมู่ที่ 6 จำนวน 200,000 ตัว รับมอบโดยนายท่านนายอำเภอห้วยยอดท่านประมงจังหวัดตรังท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและ พัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดตรังและเราจะเข้าสู่การถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะเนื่องในวันสำคัญในวันนี้นั่นพระเจ้าอยู่หัวสำหรับพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แล้วก็ที่สำคัญหลังจากที่ ได้ผ่านการ พิจารณานะคะเพราะว่าเราจะบันทึกภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกตามลำดับ 4 คณะด้วยกันเพื่อยิ่งตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะคะหน่วยงานแรกคือคณะหน่วยงานในสังกัดกรมประมงนะคะ ต้องขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและก็ท่านผู้เกียรติทุกท่านยืนอยู่ที่ พร้อมแล้วยิ้มก็มองไม่เห็นค่ะมีหน้ากากอยู่นะคะ ไทย รวมไปถึง ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรังนะคะคุณทวีศักดิ์ผลด้วยนะคะและที่สำคัญก็ต้องขอบคุณคุณ และก็ที่สำคัญ ในส่วนของสัตว์น้ำที่ให้กับทางรวมถึงคณะของท่านผู้เขตนะคะที่จะเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทั้งหมดก็คงจะไปดำเนินการต่อเช่นเดียวกันนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะสระน้ำหน้าศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 4 50,000 ตัว จำนวน 50,000 ตัว ซึ่งได้นำสู่องค์การสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่างิ้วตลอดไปถึงสระน้ำบ้านท่ามะปางหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยยอดจำนวน 50,000 ตัว ที่รับมอบโดยนาย ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งเป็นสาธารณะซึ่งอยู่ในพื้นที่ ในเขต